สวัสดีค่ะ มาเยี่ยมยามถามข่าว พี่น้องพริกทางเมืองฮ้อน <laughs> กำลังจะแบบ เพิ่งจะเพิ่งจะออกเม็ดเนาะเพิ่งจะเป็นรูปเป็นร่างว่าเป็นเป็นตัวพริกอะนะ พริกพริกมาจากบ้านเฮาอะ พริกที่เฮาเอาพริกแห้งพริกแห้งที่ ที่เม็ดมันร่วงอยู่ในถุงอะที่เฮาแช่ไว้อะเนาะ เอามาลองปลูกเบิ่งอะ กำลังจะแบบออตอแอแตะเลยอะ กำลังจะเริ่ม เริ่มโผล่ออกมาไหม หนาวมาก่อนเหรอ พริกพันใบ <laughs> พริกพันใบ <laughs> ลวกหมดเลยอ่ะมันหนาวเนาะมันหนาว พอจะได้ตำแก้วอยู่เด้ <laughs> กำลังแบบ โอ้เสียดายไหม หนาวมาไวโพดถ้ารออีกจักเดือนหนึ่งอ่ะน่าจะได้ ได้หลายก็ตำแจ่วอยู่ กำลังแบบ กำลังจะโผล่อ่ะอากาศบ่ดีเนาะอากาศบ่ดีแล้วก็จั่งใดล่ะ เด็ดบ่ให้มันสูงไงมันก็เลยเตี้ย เพิ่งจะตะเมาะแตะแมะขึ้นมากำลังจะแบบโผล่ออกจากไอ้นี่ ลมหนาวก็มาก่อนใบก็เริ่มแห้งเหี่ยวแล้ว พริกไทยค่ะพริกมาจากเมืองไทยบ้านเรานี่แหละ เอาเม็ด เอาเม็ดที่ ที่มันร่วงอยู่ในถุงนั่นแหละพริกแห้งเฮานี่แหละเอามาเพาะ ก็ ก็ถือว่าได้ผลอยู่นะเพราะว่ามันออกอันนี้อยู่เนาะได้ออกลูกออกผลให้เราเห็นอยู่ แต่ว่าผลผลิตบ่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 เต็มที่ปานใด ช่วง ความหนาวเอ้ยความร้อน summer แบบรวดเร็วทันใจ จักแม่นมายามไหนจักแม่นมีหรือบ่มีหน้าร้อน <laughs> พริกพันใบค่ะพริกพันใบ เสียดายไหม ถ้ารออีกจักเดือนเนาะ ได้หลายก็ตำแจ่วอยู่ เพราะว่ามันออกหลายอยู่ไหมออกหลายอยู่ก็จะ เก็บเข้าในบ้านเฉพาะต้นใดที่มันเป็นตารอดต้นใดที่บ่เป็นตาก็คือปล่อยเขาไว้ตาม ธรรมชาติของเขา ปล่อยไว้ข้างนอกนี่แหละเอาเข้าไปข้างเอาไปทั้งหมดบ่ได้เนาะเพราะว่าจะไปเปิดฮีตเตอร์หมดบ้านหมดเรือนหมดหลังนี่เป็นไปบ่ได้ว่าค่าไฟนี่ก็แพง ก็สิเอา เงินค่าไฟมาซื้อพริกกินซะดีกว่าประมาณนี้นะ <laughs> ก็คือเก็บ ขนย้ายค่ะขนย้ายหนีหนาวกันเข้าในบ้าน หนาวมาแล้วเหลือแต่หิมะยังไม่ลงเท่านั้นเอง พริกไทยที่ต่างแดน